เปิดเผยเรื่องราวความลับของอุซปที่ไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักครับและสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลอุซปด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงความลับของอุซปครับผมเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักครับผมข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวก เอส บี เอส บ้างพวกบทสัมภาษณ์บ้างนั่นเองครับมาดูไปพร้อมกันเลยครับว่าพระเจ้าก็อดอุซปของเราเนี่ยครับผมมีเรื่องราวอะไรที่เราอาจจะยังไม่รู้บ้างครับอย่างแรกเลยครับรู้หรือไม่ครับว่าในตอนที่อุซปยังไม่มีค่าหัวเนี่ยแต่เขาก็มีรูปอยู่ในใบประกาศจับของทั้งลูฟี่และโซโลมาแล้วครับและอยู่ตรงใกล้ๆบริเวณเดียวกันเลยครับผมบริเวณมุมซ้ายครับใบประกาศจับของลูฟี่ครับผมก็จะอยู่มุมซ้ายครับเห็นด้านหลังเป็นหัวหัวนะส่วนในใบประกาศจับของโซโลในตอนที่โซโลมีค่าหัวหกสิบล้านครับเราก็จะเห็นอุซปที่แต่งตัวเลียนแบบครอกครอไดอยู่นะครับผมอยู่บริเวณมุมซ้ายล่างด้วยเช่นกันครับอย่างที่สองรู้หรือไม่ครับว่าที่สกายเปียนั้นจะมีสวนสนุกวาโกมุแลนด์โดยที่หน้าสวนสนุกเนี่ยครับจะมีการตั้งรูปปั้นที่อุทิศไว้ให้อุซปอีกด้วยครับจะเป็นอุซปถือหอกโชว์กล้ามล่ำๆเท่ๆกันเลยทีเดียวเชียวนะอย่างที่สามครับรู้หรือไม่ครับว่าวันเกิดของอุซปเนี่ยจะตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนครับซึ่งเป็นวัน April Fool Day วันเมษาหน้าโง่นั่นเองครับก็เป็นวันโกหกประจำโลกนะครับก็เข้ากับ character ของอุซปแบบจัดๆเลยนะ เป็นคนที่โกหกเก่งมากที่สุดในเรื่องคนหนึ่งนะอย่างที่สี่ครับผมความยาวของจมูกอุซปครับผมเคยมีคนถามและพยายามเปรียบเทียบครับว่าอีกคนหนึ่งที่จมูกยาวๆก็คือคาคุเนี่ยสองคนนี้ใครจมูกยาวกว่ากันครับโดยคำตอบของอาจารย์โอดาเนี่ยก็มีการเฉลยว่าอุซปนั้นจมูกจะยาวกว่าคาคุนิดหนึ่งนะครับอย่างที่ห้าครับด้วยความกลัวของอุซปเนี่ยเวลาที่เขาต้องรู้ว่าไปเกาะที่อันตรายนะครับเกาะที่เสี่ยงๆเนี่ยเขาจะมีการอ้างว่าเขาเนี่ยป่วยเป็นโรคถ้าขึ้นเกาะขึ้นมาเขาก็จะตายครับถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดโกหกที่รู้กันอยู่แล้วนะแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นจริงก่อนหน้าที่อุซปจะพูดด้วยซ้ำครับก็ย้อนไปในตอนที่บาร์กี้นะครับมีโอกาสที่จะไปถึงลาฟเทลครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็เกิดป่วยขึ้นมานะป่วยนอนซมซะจนไม่สามารถเดินทางได้ครับมีแชงค์คอยดูแลก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยพลาดโอกาสในการพิชิตโลกนี้ไปอย่างน่าเสียดายครับอย่างที่หกเช่นเดียวกับกลุ่มหมวกฟางทุกๆคนครับตัวอุซปเองเนี่ยก็มีธงโจรสลัดที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเขาเองด้วยเช่นกันครับแบบแรกเป็นแบบก่อน time skip ครับผมก็จะเป็นอุซปใส่หมวกแบบดั้งเดิมของเขาครับด้านหลังครับผมเปลี่ยนจากกระดูกไขว้ครับกลายเป็นที่ยิงหนังกระติกตามสไตล์ของอุซปครับพอหลัง time skip มานะครับผมก็เปลี่ยนทรงผมนะเปลี่ยนหมวกเนี่ยตามสไตล์ของอุซปที่มีอายุมากขึ้นแล้วครับแล้วก็จะมีอาวุธคาบูโตะนะครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้าด้วยนั่นเองครับอย่างที่เจ็ดมีโอกาสเป็นไปได้ครับว่า ชื่อของอุซปเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานมาจากบุคคลจริงที่มีชื่อว่าอีสปครับโดยอีสปเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์มากๆคนหนึ่งครับเป็นนักเล่านิทานเป็นนักเล่าเรื่องครับผมซึ่งก็จะมีความคล้ายกับ character ของอุซปนี่แหละครับที่ชอบเล่าเรื่องโม้หมอยฝอยอะไรไปเรื่อยครับอย่างที่แปด character ของอุซปนั้นยังมีความคล้ายกับเทนงูอีกด้วยครับโดยเทนงูเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานตามความเชื่อของญี่ปุ่นเขาครับครั้งหนึ่งคิเนมอนยังเคยเรียกอุซปว่าเป็นเทนงูอีกด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอครับไอ้ character จมูกยาวๆเนี่ยก็ยังมีความคล้ายคลึงกับพินอคคิโอด้วยนะครับพินอคคิโอเนี่ยคือถ้าเกิดว่าโกหกจมูกก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะตรงกับอุซปนะครับที่เออชอบโกหกชอบพูดโอเวอร์เกินจริงครับแล้วเขาก็จะมีจมูกยาวๆคล้ายกับพินอคคิโอนะอย่างที่เก้านิสัยของอุซปนั้นมีความคล้ายกับเด็กเลี้ยงแกะที่อยู่ในนิทานครับคือชอบโกหกว่าหมาป่าจะมาหมาป่าจะมานะโกหกซะจนไม่มีใครเชื่อครับและตัวอุซปเองเนี่ยก็มักจะโกหกคนในหมู่บ้านครับว่าโจรสลัดจะมาหมู่บ้านนะครับก็โกหกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีโจรสลัดบุกมาจริงๆครับแต่คนในหมู่บ้านนั้นก็ไม่ให้ความเชื่อถือในคำพูดของอุซปไปแล้วครับอย่างที่สิบรู้หรือไม่ครับว่าคำโกหกของอุซปนั้นเป็นจริงไปแล้วหลายต่อหลายเรื่องเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของมังกรเรื่องราวของปลาทองยักษ์เรื่องที่มีโจรสลัดมาบุกหมู่บ้านจริงๆเรื่องราวของคนแคระแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกด้วยครับอย่างที่สิบเอ็ดอุซปบอกว่าเขาไม่เคยป่วยเลยตั้งแต่เขาเกิดมาครับอย่างที่สองอาหารจานโปรดของอุซปครับเขาชอบกินปลาซัมมะจากเกาะฤดูใบไม้ร่วงครับและโดยเฉพาะตรงไข่ปลานะครับเขาจะชอบเป็นพิเศษครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังชอบกินปลาตามฤดูกาลอีกด้วยครับส่วนอาหารที่เขาไม่ชอบก็คือเห็ดนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งในตอนเด็กครับเขาเคยเผลอกินเห็ดพิษเข้าไปนั่นเองครับอย่างที่สิบสามอุซปเป็นคนกินน้ำแข็งครับอย่างที่สิบสี่เกาะที่อุซปชอบครับเขาจะชอบฤดูร้อนของเกาะฤดูใบไม้ร่วงครับเพราะว่าถ้าเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะสามารถคิดค้นอาวุธใหม่ๆได้อย่างสบายใจแล้วก็ตกปลาได้ทั้งวันอีกด้วยครับอย่างที่สิบห้าครับหมายเลขเฉพาะตัวของอุซปก็คือหมายเลขศูนย์สี่ครับโดยเขาเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกคนที่สี่ของกลุ่มหมวกฟางครับแล้วหมายเลขศูนย์สี่เนี่ยก็เป็นหมายเลขที่อยู่ใน Vivre Card ของอุซปด้วยครับอย่างที่สิบหกสีเฉพาะตัวของอุซปก็คือสีเหลืองครับอย่างที่สิบเจ็ดกลิ่นประจำตัวของอุซปที่ชอปเปอร์จะใช้ดมกลิ่นตามหาครับอุซปนั้นจะมีกลิ่นดินปืนติดตัวอยู่เสมอครับอย่างที่สิบแปดถ้ากลุ่มหมวกฟางเป็นครอบครัวเดียวกันอุซปนั้นจะได้กลายเป็นลูกชายคนที่สามประจำครอบครัวนี้ครับอย่างที่สิบเก้าถ้าเปรียบเทียบอุซปเป็นสัตว์อุซปจะเปรียบเสมือนตัวนิ่มครับอย่างที่ยี่สิบถ้าเปรียบเทียบให้กลุ่มหมวกฟางเป็นคนจริงๆนะครับอุซปเนี่ยจะเป็นคนที่มาจากแอฟริกาครับอย่างที่ยี่สิบเอ็ดครับความคิดที่จะวนเวียนอยู่ในหัวอุซปอยู่ตลอดเวลาครับก็คือนักรบนักรบนักรบโกหกโกหกโกหกวิ่งหนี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 แล้วก็มิตรภาพนั่นเองครับ และประเด็นคือคนบ้าอะไรคิดวนเวียนในหัวคือเรื่องโกหกโกหกนะครับผม keep character มากนะอย่างที่ยี่สิบสองดอกไม้ประจำตัวของอุซปก็คือดอกเดซี่ครับอย่างที่ยี่สิบสามอุซปจะอาบน้ำทุกๆสามวันเหมือนกับชอปเปอร์แล้วก็แฟรงกี้ครับอย่างที่สี่เวลาที่คนในกลุ่มผมยาวนะครับคนที่จะรับหน้าที่ตัดผมให้ครับก็จะมีอุซปนะครับผมส่วนคนหนึ่งก็คือโรบินนั่นเองครับอย่างที่ยี่สิบห้าครับชื่อที่ทางด้านลอเรียกอุซปครับลอจะเรียกว่าฮานายะครับหรือว่าเจ้าจมูกยะนั่นเองครับอย่างที่ยี่สิบหกอุซปนั้นถือเป็นตัวแทนของจังหวัดคานางาวะอย่างที่ยี่สิบเจ็ดครับเวลานอนของอุซปครับเขาจะนอนตอนประมาณตีหนึ่งครับแล้วก็ตื่นประมาณแปดโมงเช้าครับอย่างที่ยี่สิบแปดถ้าอุซปไม่ได้มาเป็นโจรสลัดครับการงานการอาชีพที่อุซปจะสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ graphic designer ครับก็เป็นคนที่วาดรูปสวยมากๆคนหนึ่งนะก็ไอ้ธงกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับก็มาจากฝีไม้ลายมือการวาดภาพของอุซปนี่แหละครับอย่างที่ยี่สิบเก้าถ้าเอากลุ่มหมวกฟางมาวิ่งแข่งกันในระยะทางห้าสิบเมตรอุซปจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้อันดับที่หกนะครับผม โอ้วิ่งเร็วพอสมควรนะเออวิ่งชนะนามิชนะโรบินชนะแฟรงกี้นะครับอย่างที่สามสิบมีคนเคยถามอาจารย์โอดานะครับว่าถ้าอุซปได้กินผลปีศาจเนี่ยอุซปจะได้กินผลปีศาจแบบไหนครับอาจารย์โอดาก็ตอบว่าผลปีศาจนั้นก็คือผลโปเกตโปเกตครับก็เป็นผลกระเป๋านะครับที่คนในกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวได้กินเข้าไปแล้วนั่นเองครับก็ดูแล้วเป็นความสามารถที่น่าจะเหมาะกับอุซปดีนะครับจะหยิบกระสุนนะครับจะหยิบอาวุธออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแนวคิดนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอุซปก็คือเป็นคนที่ไม่ได้กินผลปีศาจอยู่ดีนะแล้วก็มาถึงความลับอย่างที่สามสิบเอ็ดอย่างสุดท้ายครับเปิดเผยเห็นใบหน้าของอุซปในวัยสี่สิบปีแล้วก็หกสิบปีครับมีไทม์ไลน์สองแบบครับไทม์ไลน์แบบหล่อเท่กับไทม์ไลน์แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับไทม์ไลน์แบบหล่อเท่ในอายุสี่สิบเนี่ยอุซปจะบอกว่าเฮ้ยกำลังเรียกฉันอยู่เหรอเฮ้ยธงโจรสลัดนะเฮ้ยส่วนตอนอายุหกสิบครับผมก็ยังไม่ทิ้งความเท่อยู่ดีนะก็มีการพูดว่าชักจะคิดถึงหมอนั่นขึ้นมาแล้วสิอ่ะอารมณ์ประมาณว่านึกถึงความหลังนะส่วนอีกไทม์ไลน์นึงครับผมด้านล่างนะครับเขาบอกว่าลูฟี่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของฉันนะ <laughs> ออกแนวขี้โม้เหมือนเดิมนะส่วนตอนหกสิบครับหมอนั่นนะเป็นลูกศิษย์ของฉันเองโซโลน่ะเหรอเออเออเออนะครับก็ขี้โม้มันอยู่ล่ำไปนะครับแล้วคือทรงนี้เนี่ยขี้โม้แบบไม่น่าเชื่อถือเลยนะ <laughs> คือขี้โม้แบบดูรู้เลยว่าโม้นะและทั้งหมดนี้ครับก็คือความลับของอุซปนั่นเองครับผมหวังว่าจะได้รู้เรื่องราวของอุซปเพิ่มขึ้นจากเดิมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเช่นเคยครับผมคนที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพราะว่าจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอุซปแบบน่ารักน่ารักถือล่มเท่ๆแบบนี้ไปด้วยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีแล้วก็ได้รับรางวัลกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ